Brianna.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกับช่อง Brianna's Club ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่
Camel Republic
เย้ที่หัวหินนะคะ
ใช่ครับ
ที่นี่เขาก็จะมีแบบ คล้ายๆเป็นสวนสัตว์ แล้วก็มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วย แต่รู้สึกตอนนี้สกายเลอร์แบบกำลังแอบดูว่าเขาเล่นอะไรกันตรงนู้นใช่ไหม โอเค เราจะไปให้อาหารสัตว์ก่อน หรือเราจะไปเล่นก่อนดี
Small pet ก่อน
โอเค เดี๋ยวเราตามสกายเลอร์กับพี่บีไปเลยนะคะ
ไปกันค่ะนี่นะคะ อันนี้คือ
Small pet small pet ก็คือสัตว์เล็กๆ
เป็นสัตว์เล็กๆแบบว่ากระต่ายเลย อุ้ยไม่พูดดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะได้เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์
เย
ไป้ค่ะ
น่าจะมีตัวแบบนี้ค่ะ
ไหนไหนพี่บีซื้ออะไรมา เนี่ยเมื่อวานเขาไปซื้อตลาดนัดมานะคะ น่ารักมาก
ผ่าน
นี่อันนี้ตัวอะไรคะสกายเลอร์ Guinea pig โอ้ยนี่นะคะสัตว์เล็กจริง ๆด้วย แล้วก็เยอะเลยข้างในเยอะเลยนะคะ เขาจะให้แบบว่าเข้าไปป้อนอาหารนะคะ
วันนี้สัตว์นี้เป็นตื่นเต้นร้องว่าวุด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 
Daddy หรือว่าสัตว์ตื่นเต้น
ใช่ใช่
ขอให้อาหารได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
น่ารักจังเลย งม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 อร่อย อร่อย
อุ้ย
อร่อย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะนี่ดูนะคะใครจะหมดก่อน
หิวหิว หมดก่อน นี่ Daddy บอกว่านี่เป็นสัตว์ตัวแรกที่ Daddy เลี้ยงเลยนะ
Oh my god.
ชื่ออะไร Daddy
Angela Teresa
อือหือแองเจล่า
เป็นตื่นเต้นเวลาผมเปิดตู้เย็น
อ๋อ เปิดตู้เย็นเขาจะตื่นเต้นเลยใช่ไหม โอเค นี่ด้านในนี่ก็มีด้วยนะคะ อุ้ยดูตัวนี้มันวิ่ง ชอบวิ่งแบบออกกำลังกายปะ อันนี้ตัวสีน้ำตาลน่ารักมาก
นี่ดูตัวนู้นสิคะ ตัวข้างล่าง
วิ่งใหญ่เลยใช่ไหม
เริ่มเป็นตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อนอนนอนให้นวดนอนให้นวดนอนให้นวดให้ตัวหนึ่งนวด เออจริงด้วย ตอนนี้นะคะบรีกับสกายเลอร์ก็จะไปเล่นเครื่องเล่นชื่อว่า Flying
Flying macaw
โอเคไปเลย
ไปค่ะ โอเคไปกัน
อันนี้ใช้ 8คนละ8ดาวนะคะ
Check your tickets, make sure you have eight.
ไปเลยนี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้
Okay. Freeze, Skyler. Skyler พร้อมหรือยัง
พร้อมไหมครับ
Free พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เล่นเลย Please go this way.
เวียนหัว
เวียนหัวชอบไหม
ตอนนี้นะคะ พี่บีกับสกายเลอร์ก็จะเล่น ATV จิ๋ว เราเคยแต่เล่นแบบว่าไซส์ปกตินะ อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์เด็ก เอ๊ะสกายเลอร์นั่งได้เปล่า พี่บีนั่งได้ไหมน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเรารอไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็จะมาเก็บไข่นะคะ จากไก่ซิลกี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเอาคูปองให้พี่เขาก่อนนะคะ พี่เขาจะมีตะกร้าให้ด้วยนะแบบนี้ แต่ว่าให้ไปให้อาหารก่อนใช่ไหมคะ
ได้สี่ดวงนะคะ
ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารไก่ก่อนนะคะ
Let's go.
ไก่ซิลกี้น่ารักมาก นี่ค่ะ ไก่ซิลกี้หน้าตาแบบนี้ น่ารักมาก
อันนี้ตัวสีเหลือง
สีเหลือง
สีชมพู
มีหลายตัวเลยทุกคน
มีตัวสีชมพูด้วย
ไหน
สีชมพู
โอ้ยสีชมพูพี่บี น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารไก่ซิลกี้นะคะ นี่นะคะ อุ้ยเป็นไก่ที่แบบน่ารักมาก ถ้าเลี้ยงได้อยากเลี้ยงไหม
อือหือ อยากเลี้ยงไก่ In the river house.
นี่ค่ะ
Daddy เคยมีไก่
อันนี้มันเป็นพันธุ์พิเศษเนาะ เขาเรียกไก่แบบเหมือนใส่ชุด costume อะ
Rooster.
นี่ตัวนี้สีชมพู ยิ้มหน่อยพี่บีมองกล้อง
Look at that huge claw underneath his toe.
โอ้ยเดี๋ยวพี่บีกับสกายเลอร์นะคะ ก็จะเก็บไข่ได้คนละหนึ่งฟองไปเลย อยู่ตรงไห หาซิหาซิ ใครเจอก่อนใครเจอก่อน
มีสองอันแล้วนี่
ดูดิว่าเราจะเจอไข่ทองหรือเปล่า ไข่ทอง อันนี้ไม่ทองนะทุกคน โอ้โหนี่ค่ะ นี่หนึ่งฟอง
นี่นะคะ เย้
เย้เดี๋ยวเราไปต้มกินนะ
ปรากฏมันมีตัวอยู่ข้างใน
อุ้ยก็ดีนะเราจะได้แบบว่า เอาเลี้ยงไก่ต่อ
ไปเลี้ยง
ใช่อ่ะสกายเลอร์ได้ตัวไหนเอ้ยได้ตรงไหนครับ ตรงนี้ นี่ค่ะมาดูที่ว่าของสกายเลอร์กับพี่บีของใครใหญ่กว่ากันมาเร็วเร็วเร็ว เทียบดีเทียบดี
โอ้ของ
เท่ากัน
พี่บีใหญ่กว่านะคะ
ของพี่บีใหญ่กว่า
อันนี้คือของสกายเลอร์ มันใหญ่กว่าอ๋อจริงด้วย
สกายเลอร์ใหญ่กว่า ตอนที่เราไปฟาร์มแทนคุณน่ะเขาบอกว่าไข่มันออกทางไหน มันเอาทางไหนออก จำได้ปะ เอาทางแหลมๆออกหรือทางมนๆออก
มุง
มนมนใช่ไหม จะตีกันนะ ตีกันละโอเคไปเดี๋ยวเราไปใส่ตะกร้านะคะกลับบ้านกัน นี่นะคะอุ้ยเป็นฉลอมนะคะใส่ไข่ น่ารักมาก พี่บี้ กลับบ้านไปต้มไข่กิน นี่ไงเอากลับบ้านด้วย
ใหญ่
ชอบกินไข่อะไรกันไข่ตุ๋นไข่ดาวไข่เจียว
ไข่เจียว ไข่เจียว
ชอบไข่อะไรคะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเบียร์
ไข่เจียว
ไข่เจียวใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อดีนะดี
Gyrosphere.
โอเคไปเลย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะสกายเลอร์สกายเลอร์อ้วกทางนั้น
เรา <laughs> อ้วกใส่หน้าพี่บีใช่ไหม
อย่าแบบว่า
<laughs> โอ้ ไปแล้วค่ะโอ้ โอ้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพแต่ละคนหลังจากเล่นเครื่องเล่นอันนี้นะคะ ถ้าผ่านกงบอกขับเครื่องบินไอพ่นได้ เป็นไง ไหวเปล่า เดินเซป่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ ว่าแต่ละคนจะเดินเซเปล่า เป็นไงคะเวียนหัวไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย พี่บีเป็นไง เวียนหัวไหม โอ้ คนนี้ไปแล้ว <laughs> เอาก็ยังเดินปกตินี่ ยังเดินปกตินะ อย่าอ้วกนะ อย่าอ้วก
ด้านไหนซ้ายด้านไหนขวา
ด้านไหนซ้ายด้านไหนขวา อันไหนบนไหนล่าง
นี่ไงข้างล่างค่ะ
อันนี้ข้างล่าง
นี่ข้างบน
ข้างบน
นี่ซ้าย
เอ้ย ไม่ใช่แล้ว <laughs> งงไปเลยหมดแล้ว
นี่ค่ะ
อ
อู
ฐภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ด Camel นี่นะคะ Camel Republic
ใช่ ถ้ามาที่นี่ไม่เห็นอูฐก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่ <laughs>
<laughs> ตัวใหญ่มาก มันชินกับอากาศร้อนนะ เพราะว่าตรง
เขาอยู่ที่อ่าง
ทะเลสาบใช่ไหม
ใช่ค่ะ like desert
เพราะว่าหน่อมันมีน้ำอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงหลังมันอะใช่ปะ
แล้วมันก็ มีน้ำมันก็จะคู ดื่ม
ใช่ โดยที่ไม่ต้องดื่มน้ำ เพราะว่ามันสะสมน้ำอยู่ที่หลังมันแล้วเด็กๆนะคะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นๆกันดีกว่านะคะ
Let's go.
ทางนี้ครับ สกายเลอร์
Oh, it's like a mala, like mala, like it looks kind of like a kangaroo.
พี่ บีมาล่า มันเหมือนกระต่ายผสมกับกวางป่ะ ประมาณนั้น
Yeah, it's kind of like a cross between a
มาล่า มาล่า
kangaroo.
กินแล้วอร่อยนะหมาล่าเผ็ดๆ
Capybara สวัสดีคาปิบาร่า สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อคาปิบาร่าโอ้ เล่นน้ำ ว่ายน้ำ
โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูยีราฟ พี่บีเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ
ไม่กินหนูใช่ไหม
ไม่กิน แต่น้ำลายมันเยอะมากนะ นี่นะคะ ยีราฟตัวสูงมาก น้ำลายก็เยอะ <laughs> ดูเศร้าจังเลยอ่ะ ดูในตาเขาดิ เห็นเงาในตาฉันไหม
เขาบอกว่าไม่มีอาหาร อยากกินกล้วย
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
อยากกิน
ไหนพูดภาษายีราฟสิ <laughs> สแกนเรื่องว่าภาษายีราฟดิ ทำไมนิ่งอย่างนั้นน่ะอันนี้ ยีราฟเป็นอะไรทำไมนิ่งอย่างนั้นน่ะ
แล้วทำไมน้ำลาย
ทำไมเศร้าเหรอคะอุ้ยน่าสงสารอ่ะ เขาดูแซดมากเลยอ่ะ ตาอกหักแน่เลยอ่ะ
อ๋อ
อกหักหรือเปล่าไกเลอร์
เฮ้ยสกายเลอร์อุดนี่ หิวมาก โอ้สกายเลอร์
ไปตรงนู้น
นั่น อุดนี่สกปรก อ๋อ
อุด
อุดมัมมัมมัม
<laughs>
แกะกินด้วย แกะอันนี้แองโกรานี่นุ่มนุ่ม นุ่ม
โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็ให้อาหารสัตว์เล่นเครื่องเล่นเรียบร้อยแล้ว เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามช่อง
Brianna ค่ะ
บ๊ายบาย
Bye.